เป็นเศร้าไปตามๆกันค่ะ เมื่อร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เก้าสิบเก้า เจ้าดังย่านพระรามห้า ปิดถาวร เพราะไปต่อไม่ไหว เปิด ห้า เดือน ยี่สิบสอง วันขาดทุน สาม ล้านบาท ด้านโซเชียลแห่ให้กำลังใจล้น ติดตามได้ในตลาดสดพระรามสี่ วันนี้
วันนี้เนี่ยเราจะมาให้กำลังใจนะคะ ร้านอาหารอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์มาก่อนหน้านี้นะ ขายไปห้าเดือน ขาดทุนไปสามล้านบาท วันนี้เขาเปิดร้านใหม่แล้วค่ะ ชื่อว่าร้านนี้เลย ข้าวต้มเพื่อสุขภาพสามบาท เราจะมาอุดหนุนเขากันในวันนี้
ใช่ค่ะ นอกจากจะมาอุดหนุนแล้ว เจ๊บุ๊กยังหอบกำลังใจกองโต มามอบให้กับพี่แปม เจ้าของร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เก้าสิบเก้า ที่วันนี้ยอมออกสื่อมาพูดคุยกับเรา ถึงเรื่องราวของร้านที่ปิดตัวลงค่ะ
กอดหน่อยขอกอดหน่อยให้กำลังใจให้กำลังใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหามากำลังใจพี่
ตัวไม่เหนียว
ค่ะ
แปมกับพี่แยงตอนแรกเป็นร้านข้าวแกงที่เป็นบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้า
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็หยุดแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องค่ะ
ก็ปรับเปลี่ยนใหม่มาเป็นข้าวต้มเพื่อสุขภาพสามบาท
ใช่
ใช่
ทำไมเราถึงตัดสินใจขายข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ตอนนั้นนะคะ
ก็เหมือนกับเวลาร้านอาหารมันอิ่มตัวค่ะ พออิ่มตัวแล้วเนี่ยเราก็อยากพลิกผันมาทำอะไรที่มันได้ว้าว ได้เป็นผู้ให้ด้วย แล้วแถมเราก็มีความสุข
เออ
แต่ว่าในความสุขมันก็ต้องมีพอได้บ้าง
ใช่
แต่พอทำไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราไม่ได้
เออ
แต่ก็ยังโอเคค่ะ ก็ยัง ก็ยังมีความสุขในมุมมองหนึ่ง ถ้าเกิดเราจะเลือกมองนะ
อ่าอ่าจริงอืมความสุขมันต้องควบคู่กันด้วยอ่ะ
อา ใช่ค่ะ
คนกินมีความสุขตัวเราคนขายก็ต้องมีความสุขด้วยแต่ถ้าจะต้องแบกภาระต้นทุนแล้วก็ยังขาดทุนอยู่ผมบอกว่ามันก็ไม่ไหวเพราะเราก็มีต้นทุนที่ต้องเลี้ยงลูกน้องตัวเราเองค่าใช้จ่ายค่าเช่าลงเช่าร้านอะไรต่างๆนานาดังนั้นก็รีบปรับตัว
ถูก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าไปต่อไม่ไหว แม้จะพยายามแล้วแต่ก็จมทุนเรื่อยๆ พี่แปมก็เลยจำเป็นต้องหยุดค่ะ เพราะต้นทุนของวัตถุดิบสูงมากค่ะ และถ้าจะให้ลดคอสลงมา ใช้เศษหมูเศษไก่ทางร้าน say no
มันขาดทุนเพราะว่าด้วยตัวเราอะค่ะ ความเป็นเราอะเราเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว พอเราทำอาหารที่เป็นข้าวแกงอะเราใช้วัตถุดิบของร้านอาหารมาทำคืออย่างเขียวเขียวหวานอย่างเงี้ยหางกะทิเราก็ไม่ใช้
อ่า
เราก็ใช้หัวกะทิน้ำปลาเราก็ใช้เกรดร้านอาหารเลย
เออ อืม ดีเลย
ใช่ ไก่ก็คือไม่ใช่เศษไก่ ไม่ใช่ไก่ติดกระดูก
อืม
เป็นไก่เป็นชิ้นๆเลย
อืม เนื้อไก่เลยอกไก่อย่างดีเลย
ใช่ ใช่ใช้แบบวัตถุดิบที่ทุกอย่างเรากินแบบไหน
ใช่
เราอยากให้ลูกค้าได้กินแบบนั้น แต่พอมาถึงจุดที่พอเราทำไปแล้วค่ะ ด้วยราคาวัตถุดิบณตอนนั้นน่ะมันไม่ได้นิ่งแบบนี้ไงมันขึ้นลงจนเราไม่สามารถ control ได้อย่างเงี้ยเราทำให้เราไปต่อไม่ได้เออในเมื่อถ้าจะเจ็บแล้วขอจบตรงนี้แล้วกัน
เออเจ็บแต่จบดีกว่า
ใช่
เจ็บแต่จบ พี่แยมพูดสั้นๆ แต่จุกค่ะ พี่แปมกับพี่แยมเล่าว่าร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เนี่ย ปิดประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็มีลูกค้าไปโพสต์ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่จนกลายเป็นไวรัลและเป็นข่าวใหญ่โตค่ะ เพราะหลายคนอยากมากิน แต่ยังไม่ได้มา และหลายคนมาแล้ว และก็มาซ้ำอีก เพราะกับข้าวดี กับข้าวเลิศการจัดวางเหมือนบุฟเฟ่โรงแรมเล็กๆ ยังไงอย่างนั้นเลยแหละเธอ
ตอนเป็นข้าวแกงอ่ะพี่แปม เมนูเยอะที่สุดของร้านเราคือ กี่เมนู
เจ็ดสิบเก้า
ฮะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบเก้าอย่าง
แต่แต่แปดสิบใช่ ถ้าโดยพื้นฐานพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ
พี่ทำยังไงหมดนะ
สี่สิบถึงห้าสิบ อย่างต่อวันทุกวันทุกเช้า
หรอ เก้าสิบเก้าบาทมันไม่ได้กำไรจนทำไมไม่ติดสักแบบร้อยยี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้าอย่างเงี้ย
พี่ถือว่าเข้าเก้าเก้าสำหรับลูกค้า คือทุกคนเข้าเข้าถึงได้
ข้าวข้าวหนึ่งมื้อ
ก็เป็นราคาที่คนแน่นทุกวันนะ
เข้าถึง
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วเพจรีวิวทุกเพจ
ใช่
รายการคนพูดถึง
ใช่
ไม่อย่างนั้นนะวันที่พี่ปิดร้านนะจะไม่กลายเป็นข่าวใหญ่นะ
จริงค่ะ
อืม
ขนาดหนูอ่านขนาดหนูก็ตกใจเลยเฮ้ย ยังไม่ได้มาเลยกำลังจะมาอยู่แล้วเส้นพระรามห้าเนี่ยตั้งแต่ขายมาที่บอกปรับอยู่สองคน
ใช่
คนแรกก็เหลือเยอะ เยอะเกินไปจนแบบว่าไม่โอเคใช่
ตกใจ
แต่คนที่สองเนี่ยเป็นพี่ไรเดอร์ ตอนที่เขาเข้ามาเขาหิว เขาก็ตักแบบด้วยความที่หิวนะคะ ตักใหญ่เลยเงี้ย
ใช่
แต่พอทานไม่หมดสิ่งที่เขามาคือเขาก็เดินมาเศร้าๆว่าพี่ครับช่วยปรับผมหน่อย พี่ก็ปรับนะ พี่ปรับเขาไปยี่สิบบาท พร้อมกับบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ พี่ขอเอาที่ปรับเนี่ยใส่ถุงแล้วให้เราไปกิน อย่างน้อยเราก็มีมื้อเย็น
ใช่ค่ะ
ฟังไม่ได้อ่ะ เออมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของ ความใจดีเนาะของแต่ละคน
ใช่
เออ
อืม
ช็อต feel เจ๊บุ๊กไปเลย พี่แปมกับพี่แยมแกน่ารักจริงๆค่ะ ตั้งใจทำร้านอยากให้คนได้กินของดีของอร่อย ตัวเองก็มีความสุข แต่ความสุขมันมักจะสวนทางกับการทำธุรกิจเสมอ
ความตั้งใจคืออยากจะขายข้าวแกงตอนเช้า
แล้ว
แล้วก็ข้าวต้มตอนกลางคืน
เออ
แต่ถ้าข้าวแกงมันไม่ไหวก็พักไว้ก่อน
เออ
หยุดไปก่อน
เออ
แล้วกลับมาทำเป็นตัวของเราเองเป็นข้าวต้มสามบาท
จริง
ลูกค้าก็ยังหนาแน่นทุกโต๊ะอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเผอิญลูกค้าให้ความเมตตาเราค่อนข้างสูง
เออ
ทุกกำลังใจทำให้เราก้าวต่อไปได้ง่าย มันตื้นตันนะคะที่ว่าทุกคนได้เห็นความตั้งใจของเราจริงๆ ไม่ว่าจะเราจะทำทั้งบุฟเฟ่ต์หรือเราจะทำเป็นร้านข้าวต้ม แต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของการที่แตะแตะต้องได้คืออาหารทุกอย่างคือเอื้อมถึง เราอยากให้ลูกค้าได้ลองมานะคะ เราอยากตอบแทนคุณลูกค้าด้วยการทำเมนูที่ดีๆ เพื่อรอต้อนรับคุณลูกค้า แล้วพูดจากใจนะคะ ต่อให้ตัวเองจะจะตอนนี้จะมีวิกฤตกับกับกับเรื่องเงิน แต่เราก็จะสู้ต่อ แต่เรื่องข้าวข้าวแกงอ่ะ เรายังไม่หยุด ต่อให้ร้านแรกเราจะหยุด แต่ฝันของเราจะต้องทำให้สำเร็จ อนาคตข้างหน้าจะทำแน่ๆ
รออีกหน่อย
ใช่ค่ะทำแน่ๆ ขอให้เก็บตังค์ได้อีกสักก้อนก่อน จะมาเปิดทำให้คุณลูกค้าแล้วรู้สึกพอใจ
ชอบนะ ชอบในการที่ขอเก็บตังค์ก่อนนะเจ็บไม่รู้จักจำคนเราเนี่ยจริงๆเลยนะคะ
เอ็นดูความน่ารักของพี่แปม ขอเก็บเงินก่อน จะทำแน่นอนโถลูกค้าฟังแล้วต้องรีบบึ่งรถมาอุดหนุนพี่แปมแล้วล่ะค่ะ ก็ดูของที่เขาเอามาขายสิคะเลิศเวอร์อะถ้าใจคุณมันได้ พระรามห้านครอินทร์ก็แค่ปากซอยมาเลย
ปลาหมึกเนี้ยเป็นประมงพื้นบ้านพอเขาตกปุ๊บยัดใส่ใต้ท้องเรือส่งเราเลย
โอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเท่าแขนเท่าขาหอยชักตีน
เนี่ย อันนี้นานๆได้มาทีนะคะ
หอยแครงหอยคราง
ชอบทานแห้งแนะนำเป็นแบบเผาถ้าชอบแบบเลื่อนๆหน่อยแนะนำเป็นลวกบอกได้ห้าวิสิบวิเดี๋ยวจัดให้เลย
เลิศ บอกได้เลยพี่ไม่ได้ขายเอาหน้าเราเพื่อรายการตลาดสดพระรามสี่มานะ
ไม่อันนี้คือรายการที่เราขายจริงๆนะคะ
ตอนแรกอะเจเจอะจะไม่ให้หนูสัมภาษณ์ด้วยซ้ำเพราะว่ายังรู้สึกยังทำใจไม่ได้
แกคือกำลังใจของพี่อย่างหนึ่งนะ
อืม
ทำให้พี่สามารถทำงานตรงนี้ได้ต่อให้มันจะขาดทุนต่อให้มันจะมีหนี้แต่ว่าสู้ไปด้วยกันกอดคอสู้กันไป
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลท์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะรับอะไรดีคะกุ้งเผาเหรอคะกุ้งเผาเอาตัวโตสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบได้เลยค่ะกุ้งเผาหนึ่งโลราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะพร้อมเผา
ใช่ค่ะ ใช่พร้อมเผาพร้อมน้ำจิ้มเลย
แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
หรอ ใช่จะอยู่ณณวันนี้ค่ะจะอยู่ที่หนึ่งโลอยู่ที่ประมาณสิบสี่
ตัวใหญ่ด้วย
สิบห้าตัวโล
แล้วก็จะมีหอยนางรมนะคะ
ใช่หอยนางรมเนี่ยตัวละเจ็ดสิบเก้าพร้อมเครื่องนะ
ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทสามตัวสองร้อย
ใช่ อันนี้หอยเชลล์ร้อย
แล้วก็พร้อมน้ำจงน้ำจิ้มเครื่องคล่องพร้อมเลย
ใช่ ผักเคียงเรียบร้อยเลยหอยเชลล์ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อย ร้อยเก้าเก้าทำด้วย
ทำด้วย
แต่ว่าหนูอยากจะกินหอยเชลล์นึ่งกระเทียมทอดกระเทียม
ได้ ได้ใช่
ก็ร้อยเก้าเก้าเลยพร้อมทำ
ใช่ร้อยเก้าเก้าเลยพร้อมทำ
แมงดาค่ะ
เหมือนกันนะพร้อมเครื่องพร้อมยำเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเผาก็ได้ยำก็ได
เราทำให้เสร็จสับเลย ใช้่
ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทต่อตัวโอ้โห
ใช่ มันแล้วแต่ช่วงนะบางช่วงมาอาจจะถูกหรือจะแพงกว่านี้
หอยแครงหอยครางเธอเธอเธอรู้จักหอยครางมะเคยเห็นแต่หอยแครงใช่ป่ะ
ใช่หอยแครง ไหนข้างสิ
Oh my god
เออ
เนี่ยแบบเนี้ยหอยคราง
ชอบทานแห้งแนะนำเป็นแบบเผาถ้าชอบแบบเลื่อนๆหน่อยแนะนำเป็นลวก
โอ้เลิศ
บอกได้ห้าวิสิบวิเดี๋ยวจัดให้เลย
บอกได้เลยจัดได้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครทำตัวไม่น่ารักเจอแน่หอยชักตีน
หอย อันนี้นานๆได้มาทีนะคะไม่ได้ได้มาบ่อยนะ
ใช่มันไม่ได้มีบ่อยๆนะ
อ่าใช่มีโนพิเศษคือกั้ง
อุ้ยแกะเนื้อเหลือแต่เนื้อแล้วด้วยอ่ะ
อ่ะ ใช่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ
เดี๋ยวไปดูกัน
พี่
เดี๋ยวไปดูกัน
ตายแล้วร้านนี้ทำไมแรงจังเลยอ่ะ
ปลาหมึกเนี้ยก็เป็นประมงพื้นบ้านพอเขาตกปุ๊บนะเขาก็จะยัดใส่ใต้ท้องเรือพอขึ้นมาปุ๊บเขาก็ส่งเราเลย
โอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่มาก โอ้ หรอ
ใช่แพ็คลังโฟมแล้วก็มาส่งที่ร้านเลย
ตัวใหญ่มากเท่าแขนเท่าขา
เนี่ย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอย
นี่ไงหอยลายที่บุโกะบอกเมื่อกี้ไง
หอยลายใช่นี่คือ
สองร้อยบาทอ่ะตายแล้วตัวใหญ่มากเลยทอด
พอลูกค้าสั่งใช่ไหมคะเราก็จะไปลวกก่อนแงะลวกก่อนให้แบบล้างทรงล้างทรายออกอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมปรุงอาหารเลย
อ่า แล้วค่อยไปผัด
ใช่
สดเหมือนยกทะเลหัวหินมาไว้ที่ถนนนครอินทร์เลยแม่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่แปมเขาเลือกเองคัดเองดีลกับทางร้านเองเลยถ้าออกเรือไปจับได้พี่แปมไป แล้วล่ะจ้ะหยอกหยอกนะคุณพี่ แต่ต้องยอมรับว่าของเขาสดจริงๆ ว่าหน้าเจ๊บุ๊กสดแล้วของทะเลตรงหน้าเนี่ย สดยิ่งกว่า
ปลาทับทิมเผา
กับปลานิล
กับปลานิลจริงๆ
อันนี้คือไซส์โลโลกว่านะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมชุดผักและน้ำจิ้มแล้วก็ชุดเมี่ยงนั่นเอง
ใช่ ใช่
พี่ยามพี่ยามเคยไปกินปลาเผาแถวเขื่อนไหม
หืม
ไม่เคยใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูอ่ะ จะทำเป็นตัวอย่างให้พี่ดูว่าไปกินปลาเผาแถวเขื่อนอ่ะไปยังไง
ไปยังไง ไหนดู
ปลาเผาจ้าปลาเผามาแล้วน้ำจิ้มแซ่บมากเลยจ้าตามน้ำจิ้มเองนะจ้าปลาเผาจ้า หอยใหญ่มากเวลาลวกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปิดออกมาแล้วมันง่ายต่อลูกค้าที่จะรับประทานแล้วก็ไม่ต้องผัดนานด้วย
ใช่ ใช่มันจะทานง่าย ใช่
สมหวังลงมือเลย
หอยลายผัดพริกเผาสไตล์ข้าวต้มเพื่อสุขภาพสามบาท เขาจะให้หอยลายตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มอะแก ลวกให้พอสุกเต็มเต็มถ้วยแบบนี้ แล้วก็เอามาผัดกับเครื่องเคราให้เข้าเครื่อง
ที่ใส่ลงไปคือกระเทียมใช่ไหมสมหวัง่แล้ว
กระเทียม ใช
หอยลายใส่ไปเลยว้าวฉ่ำมากพริกเผาใช่ไหมคะ
นะ น้ำมันหอย
น้ำมันหอยต้องนี่เลยนะคะตาเด็กสมบูรณ์ค่ะใส่ลงไปเลยนี่นี่นะคะทำอะไรก็อร่อยนะคะซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ค่ะทำได้หลากหลายเมนูจริงๆค่ะโอ้โหใส่ลงไปแล้วหอมเลยอ่ะ
ใช่ ซีอิ๊ว
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาซา
นมสด
ไปเลยความรส แล้วเดี๋ยวผัดทีเดียวเลยที่ร้านถึงแบบผัดรวดเร็วไงเวลาลูกค้ามาทานเนี้ยกับข้าวที่ร้านจะเร็ว
มันก็หอมเสร็จแล้วแม่
เนี่ยเสร็จแล้ว
น่ากินมากจานใหญ่กว่าหน้าบุโกะสองหน้าอีกสองร้อยบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยหอยลายผัดพริกเผา อืม
เป็นไง
อร่อยมากๆ
หอยลายจริงๆ ผัดก็ผัดจริงๆ ชิมก็จริงๆ ไม่มีตรงไหนใช้ตัวแสดงแทนเลยจ้ะ ถึงจะลวกให้สุกก่อน แต่ไม่น่าเชื่อว่าผัดแล้วหอยลายเธอเข้าเครื่องนะบอกเลย ส่วนรสชาติรสใจนั้นนิพพานค่ะคุณ สุดจริง อ่ะ ไปดูอีกจานจะนิพพานเหมือนกันไหม ปูก้อนผัดผงกะหรี่ เริ่มเลย
เธอลดน่ะอีสมหวังเธอลดนะฉันถือจานรอเธอนะจ๊ะอ่านี่น้ำมันหอยเออเอาแซ่ ซีอิ๊วขาวแต่เด็กสมบูรณ์นะคะทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะและก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณนั้นได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราว
เมนูนี้ต้องใจเย็นนะคะ ต้องใจเย็นคนที่มาทานที่ร้านน่ะต้องใจเย็นนิดนึง
เชื่อ ก็ค่อยๆใช่ไหม
ใช่ เบาๆรออย่างใจเย็นแล้วค่อยตลบเข้ามาไข่มันก็จะได้เป็นแบบว่าเป็นก้อนๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย อันเนี้ยเป็นเทคนิคเลยนะ
ใช่
เนี่ยเห็นว่าเธอต้องต้องใจเย็นๆให้นางใจเย็นๆ
ผงกะหรี่ก็คือแทบจะชิมทุกร้านเลยนะจนมาได้ร้านนี้อะต้องหาผงกะหรี่ที่ถูกใจจริงๆใช่ตามตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสไม่ได้อะไรเงี้ยมีเหมือนกัน
อ๋อไม่ถูกแต่ก็ไม่เอา
อืมลองชิมลองดมดู
เออแต่ผงกะหรี่ที่เนี่ย มันแปลกกว่าที่อื่นมันเป็นเหมือนแบบ
เป็นคนแขกทำเลย
ใช่ถูกเออเหมือนอาหารอินเดียเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ ใช่ เสร็จแล้ว
นี่มา
พี่แอมบอกว่าก็เรากินยังไงอร่อยยังไงลูกค้าก็ต้องได้กินแบบนั้นสิคะเรากินแบบหนึ่งลูกค้ากินอีกแบบหนึ่งไม่ได้ไม่เชื่อบุ๊กโกะลองชิมเลยปูก้อนผัดผงกะหรี่ที่บ้านพี่แยมกับพี่แปมเขากินรสนี้จะเถอะ
เธออันนี้ร้อยหกสิบบาทเธออันนี้สองร้อย ปูก้อนร้อยหกสิบเธอขายได้ยังไงอ่ะแยมเธอขายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่คือกับข้าวที่ร้านอะอะไรที่เราทำกินเราก็อยากขายแบบนี้ไง
เธอ
ระวังร้อน <laughs>
เธอทำอะไรอร่อยขนาดนี้บ้าบอคอแตกที่สุดขออีกคำหนึ่งเลยจ้ะเพราะฉะนั้น ถึงว่าตอนเป็นร้านข้าวแกงลูกค้าก็เยอะมาก
ใช่ เราใช้ของคุณภาพค่ะอืม
จริงได้มาแบบไปคัดเองบางอันเป็นของพื้นถิ่น
ใช่ ใช่
สัตว์ทะเลหรืออาหารทะเลก็ไปเลือกกับมือตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ ใช่
ของดีมีใช้ไปกว่าครึ่งแต่ถ้าขาดรสมือของน้องสมหวังคนนี้บอกเลยจบอวยยศให้สมหวังหน่อยละกันอะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์หอมอร่อยหมักบ่มธรรมชาติใช้ปรุงอาหารได้ทุกเมนูทั่วไทยยอดขายอันดับหนึ่งมั่นใจในคุณภาพเลือกซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
แม่นั่นอะไรอ่ะ
กั้งไง
กี่บาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Oh my gosh Oh my gosh Oh my god Oh my god
แกงส้มชะอมไข่ปลาเรียวเกล
อันนี้คือชะอมไข่นะเธอที่เขาไปทำเหมือนคล้ายๆกับทาโกยากิไงตอนแรกอะเจเจอะจะไม่ให้หนูสัมภาษณ์ด้วยซ้ำเพราะว่ายังรู้สึกยังทำใจไม่ได้
ใช่ ทาโกยใช่ พี่พี่ไรเดอร์แบบร้อนๆอย่างเงี้ยขอน้ำเย็นๆสักแก้วคือเราเต็มใจให้เลยนะ
อืม
พอเราเจอรอยยิ้มของเขาเจอกำลังใจของเขามันมันทำให้เรายังสู้ต่อไปได้ ต่างคนต่างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อให้มันจะขาดทุนต่อให้มันจะมีหนี้แต่ก็สู้ไปด้วยกันกอดคอสู้กันไป
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus พริกไทยตราไร่ทิพย์ ร ร้านข้าวต้มเพื่อสุขภาพสามบาทอยู่ริมถนนนครอินทร์ใกล้กับสะพานพระรามห้าค่ะเปิดขายความอร่อยตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปมีสารพัดของสดให้เลือกมาปรุงอาหารอย่างที่คุณอยากกินได้เลยหรือใครอยากจะกินเป็นกับข้าวธรรมดาทั่วไปที่ร้านก็มีให้เลือกกว่าร้อยเมนูที่วางอยู่หน้าเจ๊บุ๊กเนี่ยเล็กน้อย
ข้าวต้มสามบาทมีข้าวต้มแล้วก็มีข้าวสวยมีสามแบบเพื่อสุขภาพเพราะมีข้าวกล้องดำ
ใช่
มีข้าวต้มขาวแล้วก็มีข้าวกล้องผสมข้าวขาวผสมข้าวกล้องถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ข้าวต้มเนี่ยธรรมดาเนี่ยจะถ้วยละสามบาท
สามบาท
ถ้าข้าวกล้องก็จะถ้วยละห้าบาท
ข้าวกล้องถ้วยละห้าบาท
ข้าวสวยถ้วยละสิบบาท
แล้วอันเนี้ยที่ฉันชอบมากๆเลยอ่ะ
แกงส้มชะอมไข่ปลาเรียวเกล
อันนี้คือชะอมไข่นะเธอที่เขาทำเหมือนคล้ายๆกับทาโกยากิไง
ใช่ ทาโกยใช่ ส่วนตัวคือที่ร้านชอบแบบนี้เลยทำแบบนี้ขายมันน่ารัก
น่ารักน่ากินจังเลยอ่ะ
<laughs> มันน่ารัก
ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกินข้าวต้มดีกว่า
ข้าวกล้องข้าวกล้อง
ข้าวนี้อร่อยอ่ะข้าวกล้องอร่อยอ่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่มาก็จะทานเนี่ยค่ะข้าวต้มข้าวกล้อง
อืม
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกค่ะเป็นเมนูที่นานๆเราก็ได้มาทีเหมือนกัน
อืม แม่นั่นอะไรอ่ะ
กั้งไง
กี่บาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Oh my gosh Oh my gosh Oh my god Oh my god
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณพระพี่ไม่ได้ขายเอาแบบเอาหน้าเราเพื่อรายการตลาดสดพระรามสี่มานะ
ไม่อันนี้คือรายการที่เราขายจริงๆนะคะขายแบบนี้จริงๆ
คุณ คุณผู้ชมค่ะเมนูนี้บุโกะขอนำเสนออีกเมนูหนึ่งกั้งทอดกระเทียมแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มี
ทุกวันใช
ทุกวันนะ
่
คุณผู้ชมง่ายๆเลย
โทรมาถามได้
มาถึงปุ๊บหรือโทรมาบอกก่อนว่าขอเมนู request แบบบุโกะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกั้งทอดกระเทียมคุณผู้ชมพี่มันไม่ได้จริงๆแล้วเป็นกั้งที่แบบว่าแกะแล้วว่า
สักหน่อย อ่า
พี่เอ๋ย พี่
ไข่ปลาหมึกคั่วพริกเกลือ
ไข่ปลาหมึกคั่วพริกเกลืออันนี้เท่าไหร่
อันนี้ร้อยยี่สิบบาท
พี่ขายอะไรถามจริงเหรอเออมันเกินไปอ่ะ
จริงเกินไปจริงๆนี่ร้านข้าวต้มขนาดใหญ่สารพัดค่าใช้จ่ายทั้งค่าลูกน้องค่าเช่าร้านวัตถุดงวัตถุดิบต่างๆอีกแม่ไข่หมึกขายร้อยยี่สิบกั้งทอดกระเทียมจานใหญ่ๆร้อยเก้าสิบเก้าบาทบ้าไปแล้วแต่พี่แยมบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ข้าวต้มร้านเราอยู่มากว่าสิบแปดปีเพราะสดดีถูกอร่อยเท่านี้แหละ
ข้าวต้มเพื่อสุขภาพสามบาทเนี่ย เขาก็ไม่ได้เปิดเล่นๆนะเพราะว่าก่อนที่เขาจะไปขายเออข้าวแกงเนี่ยเขาก็ขายร้านข้าวต้มมาอยู่แล้วถูกต้องไหมพี่
อ่า ใช่ ใช่
ที่พี่บอกกลับไปยืนจุดเดิมมาถูกต้องไหม
ใช่
ช่วยเล่าหน่อยสิบแปดปีที่ผ่านมาเราขายข้าวต้มมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนแรกอ่ะเราเป็นร้านข้าวต้มเล็กๆที่ขายในหมู่บ้านประชานิเวศสามเสร็จแล้วก็ย้ายมาเป็นร้านที่สองคือขยายใหญ่ขึ้นตอนแรกจะมีประมาณแปดโต๊ะสิบโต๊ะแล้วก็ขยายเป็นยี่สิบโต๊ะ
อ่า
อ่า พอ ยี่สิบ โต๊ะพอเสร็จแล้ว พอด้วยความที่ว่ารองรับลูกค้าไม่เพียงพอ เราก็ละย้ายมาที่ที่ สาม พอย้ายมาได้สักพัก พอมันเริ่มแบบอิ่มตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีแนวคิดอยากจะทำเป็นข้าวแกง ความตั้งใจเริ่มแรกเลยคือเราจะขายข้าวแกงอะช่วงเช้า พอเสร็จจากข้าวแกงปุ๊บเนี่ย สี่โมงเย็นอะเราก็จะขายเป็นข้าวต้มเหมือนเดิม
อ๋
แต่ว่าเรามาลุยข้าวแกงก่อนในช่วงแรก
อ
สี่ห้า เดือนแรก อ่า แล้วตอนเนี้ยเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว เรามาเป็นข้าวต้มของเรา
ประสบการณ์สิบแปดปีของพี่อะ
<chuckles>
เหมือนเราอะแวะไปเที่ยว
จ้ะ
อ่ะหนูให้คิดอย่างนี้นะพี่นะเหมือนเราแวะไปเที่ยวตรงนี้แป๊บหนึ่ง
อา แล้วกลับมา
ไปเที่ยวดูชิมลางว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
อา
พอไปอยู่ตรงนั้นแล้วปุ๊บแถวบรรยากาศมันโอเคไหมบรรยากาศมันโอเคแต่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา
ใช่
เราก็กลับมาบรรยากาศเดิมๆมาตั้งต้นใหม่
ใช่
การเริ่มต้นครั้งใหม่นี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ เพราะทุกครั้งคือการเติบโตจากเล็กขยายไปใหญ่ แต่ครั้งนี้มันเหมือนเริ่มต้นใหม่ โชคดีที่ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ เพราะมีของ มีคน มีกำลัง แล้วก็มีใจค่ะ ใจที่พร้อมจะสู้ของทุกคนในร้านนั่นเอง
ตอนแรกอะเจเจอะจะไม่ให้หนูสัมภาษณ์ด้วยซ้ำจะไม่อยากเจอใคร
อืมใช่
เพราะว่ายังรู้สึกยังทำใจไม่ได้ยังยังมีความรู้สึกเศร้าอยู่ที่ที่เศร้านี่ไม่ใช่เศร้าเพราะขาดทุนเรื่องเงินนะ
ใช่ ใช่
เศร้าเพราะต้องปิดร้านข้าวแกงเพราะเป็นร้านข้าวแกงที่อาเจเจเขาว่าฝันเอาไว้
ใช่ ชอบใช่
ก็เลยยังไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ให้กำลังใจเจเจหน่อย
คือจริงๆ
ที่ผ่านมา
จริง ๆ เราอยู่ด้วยกันมานานนะคะ พี่ หลัง หลังจากที่พี่เรียนจบเนี่ย พี่ก็มาอยู่กับแกเลย
อืม
ช่วยแกทำ ช่วยแกคิด ช่วย ช่วยทุก ๆ อย่าง เป็นกำลังใจอยู่กันใกล้ ๆ กัน เงี้ย สิ่งไหนที่แกทำไม่ได้ พี่ก็พยายามหาทาง
อืม
ช่วยแกในทุก ๆ เรื่อง อย่างเงี้ย แต่สิ่งสำคัญคือกลายเป็นว่า แกคือกำลังใจของพี่อย่างหนึ่งนะ ทำให้พี่สามารถทำงานอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เราก็เลยแบบว่าอยู่ใน
เข้าใจเลย
ต่อให้มันจะขาดทุน ต่อให้มันจะมีหนี้ แต่ก็สู้ไปด้วยกัน
อืม
กอดคอสู้กันไป
กอดทีนึงพี่โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องคือว่าเราทำเพื่อ
เพื่อกันและกัน
เพื่อกันละกันอันนี้คืออย่างที่บอกนะไม่ได้ทำเพื่อใครเลยพี่น้องนะพี่เนาะพี่น้องนะถ้าไม่ช่วยกันไม่เหลือกันเนาะ
ใช่ ใช่แล้วถูกต้องถูกต้อง
ใครจะช่วยเหลือเราได้ถูกต้องไหมพี่เออ
ใช่แล้วมาเจอลูกค้าที่แบบน่ารักมากลูกค้าก็แบบว่า
มัน อืม
"เออ พี่อย่าเพิ่งท้อนะ กับข้าวพี่อร่อยมากเลยนะ
อืมอืม
พี่อย่าเพิ่งหายจากผมไปนะ
อืม
ผมไม่รู้จะไปกินที่ไหน อย่างเงี้ย วันเนี้ยผมมีเงินอยู่เท่าเนี้ยผมมากินที่หนึ่งอิ่ม
อืม
ผมโอเคมากเลย" อย่างเงี้ย
อืม
พี่ ๆ ไรเดอร์แบบพี่ขนส่งร้อน ๆ อย่างเงี้ย ขอน้ำเย็น ๆ สักแก้ว คือเราเต็มใจให้เลยนะ
อืม
เออ เราแบบว่าช่วยกัน เพราะว่าทุกคนคือใช้แรงงานกันหมด
อืม
เราก็เป็น หนึ่ง คนที่ใช้แรงงาน แต่พอเราเจอรอยยิ้มของเขา เจอกำลังใจของเขา มัน มันทำให้เรายังสู้ต่อไปได้ อย่างงั้นดีกว่า
อืม เท่านั้นเลย
ใช่ จริง ๆ
นะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่วิกฤตผ่านพ้นไปแล้วแหละ วันนี้ไม่รู้จะให้กำลังใจอะไรนอกจากบอกว่าสู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วิกฤตผ่านพ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องมีแต่สิ่งดีๆฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ
ใช่ พี่ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นแน่ๆอยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แยมมากๆนะคะที่ให้รายการตลาดสดพระรามสี่ของเรามาบุกเลย
ๆค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
หลังจากที่เปิดร้านข้าวต้มสามบาทเพื่อสุขภาพ สัปดาห์หน้าบุโกะจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอะไรอร่อยๆที่ไหนต้องรอติดตามนะฮะในรายการตลาดสดพระรามสี่ทุกวันเสาร์สี่โมงสิบห้านาทีทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
ไปไหน
ย
ให้มาที่นี่อย่าช้าเอชา
ขอกินกั้งก่อนนะคะ
เอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้